สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียและยูเครนแลกเปลี่ยนโจมตีกันอย่างหนักไม่กี่ชั่วโมงหลังการหารือผ่านทางโทรศัพท์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งจบลงด้วยการที่รัสเซียตกลงที่จะระงับการโจมตีแหล่งพลังงานของยูเครน วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแถลงนะครับว่า 11 ภูมิภาคของยูเครนกำลังถูกโจมตีซึ่งรวมถึงโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ในแคว้นซูมีโดยการโจมตีเช่นนี้ทำลายระบบพลังงานโครงสร้างพื้นฐานตลอดจนชีวิตที่ปกติสุขของชาวยูเครนเหตุการณ์นั้นแสดงให้เห็นว่ามาตรการบีบบังคับกดดันรัสเซียยังต้องมีอยู่ต่อไปเพื่อสันติภาพเซเลนสกี้กล่าวด้วยว่าปูตินปฏิเสธที่จะรับข้อเสนอหยุดยิงฉบับสมบูรณ์ดังนั้นประชาคมโลกควรที่จะไม่ยอมให้ปูตินลากให้สงครามยืดเยื้อต่อไปอีก ในขณะที่อัยการของยูเครนกล่าวด้วยว่าโดรนโจมตีโรงพยาบาลในซูมีมีผู้ป่วยจำนวน 147 รายเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ 22 รายอีกทั้งโรงพยาบาลในคราสโนปินยาถูกโจมตีด้วยโดรนจำนวน 6 ลูกมีคนไข้อยู่ทั้งสิ้น 49 รายและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอีก 11 รายรัฐวิสาหกิจการรถไฟอูคซาลิสนีเซียของยูเครนก็ออกมาระบุว่าระบบจ่ายไฟบางส่วนของทางรถไฟไม่สามารถใช้งานได้แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเที่ยวรถแต่อย่างใดแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ทำให้มีผู้เสียชีวิต ด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกแถลงเช่นเดียวกันครับบอกว่าพวกเขาสามารถที่จะสกัดโดรนของยูเครนได้จำนวน 57 ลำขณะที่เจ้าหน้าที่ในแคว้นครัสโนดาก็บอกว่ามีโดรนของยูเครนเข้าโจมตีคลังน้ำมันส่งผลให้เกิดไฟไหม้เล็กน้อยและก็ท่อน้ำมันได้รับความเสียหายแต่ทำให้เจ้าหน้าที่กว่า 100 รายต้องถูกส่งเข้าไประงับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้รัสเซียและยูเครนเห็นชอบที่จะแลกเปลี่ยนนักโทษจำนวน 175 รายโดยรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าพวกเขาจะมีการปล่อยตัวทหารยูเครนอีกจำนวน 23 รายที่ได้รับบาดเจ็บกลับไปสู่กองทัพยูเครนอีกด้วยนอกจากนั้นสตีฟวิสคอฟทูตพิเศษด้านกิจการตะวันออกกลางก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการเจรจาเพื่อบรรลุสันติภาพจะเริ่มต้นขึ้นที่ซาอุดีอาระเบียความเคลื่อนไหวดังกล่าวการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยครับได้มีการเจรจาพูดคุยกันก่อนหน้านี้เพื่อที่จะนำพาไปสู่การยุติสงครามนอกจากนั้นโดนัลด์ทรัมป์เองก็ยังได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแล้วก็มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลออนไลน์ทั้งทางด้านโดนัลด์ทรัมป์และก็ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนสกี้โดยทั้งสองฝ่ายนั้นก็บอกว่าการพูดคุยก็เป็นเรื่องที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและก็การนำพาไปสู่การยุติสงครามนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ออกมาเปิดเผยตรงกันนะครับว่าจะมีการส่งตัวแทนนั้นไปเจรจาพูดคุยกันที่ซาอุดีอาระเบียในช่วงปลายสัปดาห์นี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศครับวันนี้เชิญชวนคุณผู้ชมไปกดช่องใหม่นะครับติดตามช่องใหม่ของผมชื่อว่าช่องถาอัปเดตนะครับซึ่งเราจะไปอัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่ช่องดังกล่าวมากกว่าการอัปเดตที่ช่อง THA internews นะครับช่องนี้ผมยังคงรักษาไว้นะครับยังมีการอัปเดตข่าวอยู่บ้างแต่จะน้อยกว่าช่องถาอัปเดตดังนั้นเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างๆได้ที่ช่องถาอัปเดต